กับ พระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกศรรามเอกลาภหรือว่าลูกท่าเรือครับพี่น้อง ทายาทของพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือ
ขอไหว้เจ้าภาพขอกราบงามกราบแฟนศรราม ตามช่วยเหลือ พระเอกศรรามออกมาแล้วมนต์รักดวงแก้ว
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
ลูกท่าเรือ ให้ได้เกิดเป็นศรรามพ่อแม่พยายาม ตามช่วยเหลือ ขอขอบพระคุณแฟนศรรามที่ได้ติดตาม มาจนเจอ ต่างชมชอบมอบมาลัย รางวัลก็ให้ ได้เอื้อเฟื้อ น้ำใจทุกหยดแสนสดใส ต่างมีน้ำใจ ไม่ใส่เกลือ ศรรามนั้น ดังไกล แสดงเรื่อยไป ทั้งใต้เหนือ
คืนวันพรุ่งนี้ไปอยู่แก่งกระจานครับพี่น้อง จังหวัดเพชรบุรี
ไปถึงไหน ใครก็ช่วย ช่วยรักผมด้วยเหมือนด้วยในเครือ เดี๋ยวถึงเวลา จะปรากฏ ศรรามรับบท ท่าน อย่าเบื่อ
ไม่เบื่อพี่น้องรักศรราม
แสดงเป็นง่อยไม่ค่อยงาม ถ้ารักศรรามตามจนเจอ
ขอบคุณครับสำหรับทางด้านเสียงปรบมืออีกครั้งมอบกับพระเอกของเรา
โอรส กษัตริย์ อัศนัย มีพระทัย เป็นทุกข์ เป็นโอรส จอมประมุข ไม่เคยสนุกสนาน ตั้งแต่เกิดมา เป็นคน ต้อง ทุกข์พล ละภาค ทั้งพระ เจ้า ก็กราบ แต่มีบาปมา ผ่าน พระบิดา จัดสรร ให้มีคู่มัน ต่างเมือง ตอนเข้าหอ ตอนเนื่อง กลัวมีเรื่อง ราวชาน กลัวตัวเอง จะแกล้งกัง ก็เพราะมีร่างพิการ ข้าพเจ้าอัศนัย รอสักครู่นะ กำลังจะไปรับรางวัลนะครับ รอสักครู่นะครับ
ขอเวลากันสักครู่ครับ พระเอกศรรามรับรางวัล
ขอบคุณนะครับ พบกับดาวตลกน้องเต่าด้วยครับฉากนี้นะครับพี่น้อง
นี่ครับ
ขอบคุณนี้นะขอบคุณพี่หมอนะครับ
ขอบคุณท่านเจ้าของรางวัลครับ
เชิญเสด็จเลย
ชีวิตของข้าพเจ้าอัศนัย เกิดมา ในเชื้อหงเหมราช
ใช่
แต่ว่ากลับ มีร่างกายทุพพลภาพ
อือฮึ
ง่อยเปรี้ยเสียขา
นั่นน่ะสิ
โรคนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นโรคเวรโรคกรรม
อ่ะ
รักษายังไงเนี่ยก็คงจะไม่หาย จริงไหมขนุน
มันก็คงมีวิธีทางที่ทำจะให้หายแหละพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านไม่ต้องรีบร้อนไปหรอกพระเจ้าค่ะ
แล้ววันนี้ไปไหนมานะฮะมาเข้าเฝ้าเราช้า
ก็มัว
ตื่นสายใช่ไหมขนุน
ไม่ได้ตื่นสายมัวฟังปทุมบันเทิง
ฟังเพลินหรือไง
พระองค์ทรงร้อง เพลินเพลินไปหน่อยพระเจ้าค่ะก็เลยมาขึ้นเฝ้าช้า
ทุกวันนี้น่ะ เราอัศนัยรู้ ว่าเสด็จพ่อท่านน่ะก็เฝ้าคอยที่จะให้ทหาร
อ่าฮะ
ไปหายาดีๆที่จะมารักษาโรคนี้ให้หายได้
เจ้าค่ะแล้วเจอไหมได้ไหมยาดีอ่ะ
เอ้าไม่อยากจะคุยเลยขนุน
ทำไมอ่ะ
คุยเลยก็แล้วกัน
คุยมาสิ
ก็ เมื่อล่าสุดนี่เองเสด็จพ่อน่ะได้ยาดีมาแล้ว
อือฮึ
มีแต่คนบอกว่ายาตัวนี้น่ะ ดีที่สุดเลยตั้งแต่เคยเสวยมา
อ๋อ
เขาเรียกว่า ยาผีบอกนะขนุน
อ๋อยาผีบอก
ดีจริงๆเขาว่าหายกันมาเยอะแล้วและถ้าเกิดว่าเราอัศนัยนะ ทานยาผีบอกเข้าไปทุกวันทุกวันนะสักระยะหนึ่งขนุนรู้ไหมว่า
ไม่ ค่า
เราน่ะ อัศนัยจะไม่ชักอีกแล้วขนุน
อ๋อ
เราจะ
ไอยาดีตัวนี้เหรอ
หาย จากโรค นี้เลยขนุน เราจะไม่
อ้าว ไอ้หนุน
สงสัยจะมีข้าศึกมา
ไอ้หนุน
หนุนหนุน
พระองค์ท่าน
หนุน
เฮ้ย
พระองค์ท่านได้ยาดีก็
หนุน
อ้าว
แล้วไป
หนุน
รีบหายเถอะข้าศึกมาส่งอยู่นี่
หนุน หนุน
ไอ้
เอ้ย
เอ
หนุน้
ย
อะไรเนี่ยบอกจะมียาดีไง
ทำไมไม่มองเลยขนุน
ก็ดูเนี่ยข้าศึกมาหรือเปล่า
สายลับหรือเปล่าขนุนดูให้ดีๆ
ไม่มีสายเลยบินได้
เสด็จพ่อ
เอ้า
สงสัยยาใช้ไม่ได้ผลซะแล้วขนุน
ใครหาให้
เป็นยังไงบ้างลูก
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อเชิญประทับก่อนพระยาค่ะ
พ่อสวัสดีครับ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
ไหว้พระลูก
พระอะไรใส่สีแดง
เสด็จพ่อวันนี้มาหากระหม่อมท่านอัศนัย มีธุระอะไรหรือเปล่าพระยาค่ะแล้วต้องเอาโดรนมาด้วยเหรอวันนี้
พ่อก็มองอยู่ว่าอะไรวะ
นึกว่า ไม่ใช่แมลงไม่ใช่ค่ะเสด็จพ่อ
แมลงอะไรอีก
ไม่ใช่ไม่ใช่
แสดงว่าปีกแข็งหน้าดูแล้วบินดังมากเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
พ่อน่ะเป็นห่วงเจ้า
เป็นห่วงกระหม่อมฉัน
ก็อาการของเจ้าน่ะเสวยยาไปแล้วน่ะมันดีขึ้นบ้างหรือเปล่าลูก
เสด็จพ่อพะยะค่ะ
เป็นยังไงบ้างพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เสวยยาทุกอย่างเลยที่เสด็จพ่อนะให้ทหารจัดเตรียมมาให้แต่ว่าอาการกระหม่อมฉันเสด็จพ่อต้องถามขนุนเพราะว่าขนุนน่ะเป็นคนสังเกตการกระหม่อมฉัน
ขอเดชะใครเป็นคนหายาให้พระโอรสกินพระเจ้าค่ะ
เอา จะใครที่ไหนก็พ่อสิลูก
แกไปหายามา
เออพ่อเอง
โอ้ยาถ้าแกยิ่งกินยิ่งชัก
ไอ้หนุ่มมึงอย่ามาพูดไปพ่ออย่างนี้นะเฮ้ยยากูหามาแพงนะ
ทำไม เหรอ
ยานี่กูไปหาจากต่างชาติมาเลย ต้องขึ้นเขาไปสูงจากระดับน้ำทะเลเป็นพันๆเมตร
โอ้โห
กว่าจะได้ตัวยาตัวนี้มา นี่ถามหน่อยพระองค์ท่านนี่ชักสามเวลาหรือเปล่า
ชักสามเวลาชักเช้าชักกลางวันชักเย็น
โอ้โห
นี่เพิ่มตอนก่อนนอนมาด้วยยิ่งชักใหญ่
นี่ถ้าชักถี่ขนาดนี้แสดงว่าใกล้จะหายแล้วล่ะพระเจ้าค่ะ ยามากระทุ้งไข้พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เสด็จพ่อพะยะค่ะเรื่องนี้นะกระหม่อมฉันคิดว่าเสด็จพ่อทำใจเลยพะยะค่ะ
มาอีกแล้วครับน้องบิวครับ
คงไม่มียาตัวไหน ที่จะมารักษาให้กระหม่อมฉันน่ะ หายเป็นปกติได้แล้วล่ะพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน เกล้ากระหม่อมมาจากเมืองศรีรัตนา ได้นำสู่พระราชสารตามาทูลถวายต่อองค์ราชบุตรอัศนัยพระเจ้าค่ะ
นำสารตรามาให้เราอัศนัย
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
เชิญทางด้าน
จากแผ่นดินศรีรัตนา
ใช่พระเจ้าค่ะ
แผ่นดินพระผู้มั่นนี่พะยะค่ะเสด็จพ่อ
ใช่แล้วลูก
ใช่
แสดงว่าต้องมีเรื่องเร่งด่วนแน่ๆ
เอาไป
ขอสารตราให้เราหน่อยท่านราชทูต
เอาไปให้เขา
บางทีนะอาจจะเป็นข่าวดีให้เจ้าน่ะเดินทางไปแต่งงานก็ได้
ทางนู้น ไปทางนู้นทางนู้นทางนู้น
นะลูก
ทำไมเราถนัดทางด้านขวา
ถนัดขวา
ขอโทษ
เฮ้ย
ขอโทษขอโทษ
โอ้ยเว้ย ส่งไม่ถึงมือเอาดีพงครับ
ตีราชทูตเขาเฮ้ย
เราอ่านก่อนนะ
เปิดอ่านเลยพระเจ้าค่ะดูที่ว่าเขามีธุระปะปลังอะไร
บางที ดูกลางก่อนสิลูก
นี
ทำไม่
กลางสารก่อน
ศาลเมืองท่านอ่านแล้วเมื่อยจังเลย
เดี๋ยวเปิดให้แล้วทรงอ่านเองนะ
กระหนุนก็ถือสิ
ของ
มีเรื่องเร่งด่วนจะมามัวเล่นกันอยู่ได้เนี่ยขนุน
อ่านสิลูก เขาอาจจะให้เจ้าไปแต่งงานสักทีนึง
ถือนิ่งๆสิขนุน
ว่ามั่นหมายกันตั้งนานแล้ว
นิ่งๆสิ
โอ๊ย
ถือไม่นิ่งเลยขนุน
จะอ่านรู้เรื่องไหมเนี่ย พระองค์ท่านทรงอ่านเองอ่ะ
เสด็จพ่ออ่านเถอะพะยะค่ะ ต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆเลย
ใช่ สารตาฉบับนี้มาจากแผ่นดินศรีรัตนา อาจจะเป็นเอกสารสำคัญเพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าขออ่านสารตราณบัดนี้
กลับหัวกลับหางอ่ะ กลับหัวกลับ
เรื่องสมมุติ ข้าพเจ้าขออ่านสารตราณบัดนี้
กลับด้าน ทางนี้ทางนี้นั่นไง
ก็บอกให้หมดสิว่า
แกไม่เห็นกอไก่มันอยู่อีกฝั่งนึง
ข้าพเจ้าขออ่านสารตราณบัดนี้ ถึงกษัตริย์ร่มฉัตร โดยบัดเดี๋ยวนี้แผ่นดินศรีรัตนาของข้าพเจ้าถูกขุนโจรกฤษณะเข้าก่อการกบฏ จึงทำให้เกิดความเดือดร้อนกันไปทั่ว ที่ข้าเขียนสารมาฉบับนี้ต้องการจะให้ท่าน ส่งตัวองค์ราชบุตรอัศนัยเป็นการด่วน จากข้าพเจ้ากษัตริย์ศรีรัตนา
จะทำยังไงกันดีพี่ยะค่ะเสด็จพ่อ
พ่อให้เจ้าไปทำศึกครั้งนี้ไม่ได้หรอกลูก คุณพี่นาฏ
พระเจ้าค่ะ
เร่งไปตามราชมานพมาขึ้นเฝ้าเรา เราจะให้ราชมานพไปทำศึกครั้งนี้แทนอัศนัยลูกชายเรา
ช้าก่อนนะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน เกล้ากระหม่อมฉันคิดว่า ถ้าหากพระองค์ จะให้ องค์ราชมานพไปทำศึกทำสงครามแทนในครั้งนี้ เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะพระเจ้าค่ะ เพราะว่าทางเมืองเจ้าสาวเขาเฉพาะเจาะจง ว่าจะเอาตัวองค์ราชบุตรอัศนัยนั้น ไปช่วยทำศึกทำสงคราม นี่ถ้าหากนำองค์ราชมานพไปแทน ทางเมืองเจ้าสาวเขาจะกล่าวหาเอาได้ว่า องค์ราชบุตรอัศนัยนั้น เป็นกษัตริย์ที่ขาดความสามารถ แม้แต่พระกุมารของตัวเองก็ไม่มีปัญญาไปช่วยนะพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อพะยะค่ะ
ไม่เห็นไม่ล่ะ
กระหม่อมฉันได้ฟังคำที่ท่านขุนวินาศกล่าวมา ก็เป็นความจริงนะพะยะค่ะ ในเมื่อพระคู่มั่นของกระหม่อมฉันเดือดร้อน ยายเล่าจะปล่อยให้กระหม่อมฉันนิ่งเฉยอยู่ได้หรือพะยะค่ะเสด็จพ่อ อย่างไรก็ตามกระหม่อมฉันอัศนัยจะต้องไปช่วยพระคู่มั่น ศึกครั้งนี้กระหม่อมฉันไม่ได้ไปเพียงตัวคนเดียว กระหม่อมฉันยังมีเจ้าขนุนติดตามไปอย่างใกล้ชิด และกองกำลังทหารอีกตั้งมากมายได้โปรด อนุญาตให้กระหม่อมฉัน ไปทำศึกครั้งนี้เถิดพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ก็ได้อัศนัยลูก หากแม้ว่าเป็นประสงค์ของเจ้าพ่ออนุญาต แต่หากแม้มีชัยชนะให้เจ้ารีบกลับมาขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อโดยด่วน
พะยะค่ะ
โชคดีลูกพ่อ
ดูแลพระองค์ให้ดีด้วย
กราบลา
ใช่
บิดาไป
ราชครู
ไม่ต้องห่วง
เป็นห่วงลูกเราไหม
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวข้าไปด้วย
ในวันนี้
ขยันลำซะด้วย
มีความหมาย
ลำโชว์หน่อยลำเอ๊ะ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 
ลิเกมันต้องรำอย่างนี้ สวยจริงๆลูกพ่อ
ต้องช่วย ผู้ มั่นไว้
ย่ำขาหน่อยย่ำขาหน่อย
ชอบแล้วสิมึงอ่ะพอแล้วลูกพอแล้ว
เอออย่างไรก็ยอม เออ
เต็มที่นะลูกวันนี้
พร้อมจะตาย
พ่อก็อยากไปกับเจ้าเหลือเกินนะลูก
อยาก
เชิญเสด็จไปก่อนนะ ทูลลาแล้วพระเจ้าค่ะ
ไปขนุน
ดูแลพระองค์ท่านด้วย เชิญเสด็จ เอาติด
เป็นอีกแล้วเฮ้ย และแล้วราชบุตรอัศนัยก็รับอาสา ออกไป